ความพอดีคือรากของความสุข สุขแบบไม่เหนื่อยมีจริงไหม คำตอบมีค่ะ และมันเริ่มจากคำว่าพอดี พอดีไม่ใช่น้อยหรือขาด พอดีไม่ต้องเกินไม่ต้องขาด สุขจากการรู้ขอบเขต พอดีในอาหาร ความฝัน ความรัก และเวลา เมื่อเราหยุดไล่สิ่งที่เกิน ใจก็เริ่มรู้จักคำว่าพอ พอดีในมุมชีวิตประจำวัน 1. ใช้เงินอย่างพอดี ไม่ติดวัตถุ 2. ใช้เวลาอย่างพอดี ไม่หลงมือถือ 3. ใช้ความรักอย่างพอดี ไม่เสียตัวตน พอดีไม่ได้แปลว่าน้อย แต่มันคือความสบายที่ยั่งยืน มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่ตึงไม่หย่อน เหมือนสายพิณที่เล่นแล้วพอดี คนที่พอดีจะไม่กลัวเสีย เพราะเขาไม่ต้องมีมาก แต่มีเท่าที่ใจรู้สึกพอแล้ว